สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน สวัสดีจ้าเพื่อน สวัสดีจ้าเพื่อน <laughs> เฮ้ยอ้อยจะหาเพื่อนหมอแม่นมักตองไปส่ง แม่ใหญ่อ้อยเนาะค่ะเนาะเพราะนั่นใหญ่ อ้อยขึ้นไปแม่นอยู่กองอยู่ถึงพุ่นเลย <laughs> ใหญ่อ้อยเลยลงมาเอาโทรศัพท์มาให้คลิป นี่ค่ะเพื่อน จะเอาแม่นไปให้แม่ใหญ่อ้อยขาย นะคะ นี่ค่ะ ยายอ้อยขึ้นไปแม่นก่อนเด้อจ้ะให้ตะหบแม่นอยู่ห่างลุมยายอ้อยขึ้นไปแม่นอยู่ห่างหึง โอ้ยยายอ้อยอยู่คนนะ ไม่ได้เนาะไม่ได้อีหัวไห้ยายอ้อย ให้ตะหบบ่ไห้ให้ ยายอ้อยหาขึ้นไปเบิ่งเด้อจ้ะ วันนี้ยายอ้อยหาขึ้นต้นไม้ ขึ้นแห่ๆได้ค่ะนี่นะ นี่ค่ะยายอ้อยแม่นกล่องไว้ค่ะบ้านต้นไม้ยายอ้อยค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อยายอ้อยขึ้นก่อน อ้าวตะหบเอาไม้ยายอ้อยไปแล้ว <laughs> ค่ะยายอ้อยขึ้นมายายอ้อยขึ้นบันไดว่าได้ปีนขึ้นต้น จะเอาไปส่ง แม่ยายอ้อยค่ะนี่ยายอ้อยแม่ยายอ้อยแม่นกองไว้มีแต่น้อยใหญ่ๆแต่ว่ายายอ้อยบ่ทันได้แกะออกจากถุงอยู่ค่ะเพื่อนๆ เมื่อย เดี๋ยวให้ตาหบไปว่าเป็นมือกล้องให้ ตาหบแม่นอยู่ลุมพุ่นนะ หน่วยใหญ่ค่ะเพื่อนๆอันนั้นนะ ใส่ตะไคร้แล้วก็บ่ได้ จะได้ยังเหมือนอีตกแตกบ่ค่ะนั่นนะ แล้วเดี๋ยวอ้อยกับอีแม่นเอาลำไยหอม <laughs> ลำไยกับตัวมังตองเดี๋ยวอ้อยมันอยู่ติดกันเนาะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นบ่ค่ะ หวานหวานแซ่บแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวอ้อยให้แม่นี่ให้ตะโหพายให้จักบืด <laughs> นี่ เอาไปให้ยายค่ายเนาะให้เห็นเขาเขาได้ใส่เงิน เขาได้เงินใส่
สาม เบิ่งยายอ้อยครับ ยายอ้อยกำลังสอยลูกท้อโอ้ ลูกกระท้อน
ธรรมดาก็ได้ดอกเนาะเพื่อน
อยู่ผู้เดียวอยู่เทิงต้นไม้พุ่นนะ เอาเบิ่งเอา
แม่นกระท้อนเด้อค่ะเพื่อนแม่นมะกอง แม่นมะกองแม่นมะกองอย่ามาอยู่ห่างไกลเด้อเดี๋ยวไปไม่เช้า <laughs> ทางดังเด้
มันสะท้อนแสงทางนี้ไหม
กระโพก
เอา เห็นบ่ครับนี่มันส่งสีมันมืดจังได้บุ สะท้อนแสง
ยับค่ะ หมูกอง
ขันมาทางนี้มันสิถือไม้สาวยายอ้อย มาทางอันเนี้ย
ฮ้อนฮ้อนค่ะเพื่อนๆได้ฮ้อน
บึบ ไปยังทางนี้ดินอ่อน แล้วเพียงก็จะแจ้งผมมันมืด เอาเรื่องปีนต้นไม้นี่เก่งคักมักคัก มันยายอ้อยนี่แหล้ว
ไข่ไก่
มันบังใบบักกะท้อนไหม
นี่ว่า
เออเด็ดออกแน่นั่นนั่นละ นี่งานนึงนี่ เอามานี่ เอานานแล้ว เอา เบิ่ง <laughs> แนวขึ้นต้นไม้นี่ไม่ยังแนวมึงเอารถ อ๋อแล้วก็
เอาไม้แม่นนมาหันใจจ้ะเพื่อนๆ
อยู่ซื่อกันล้นปุกลงไปพุ่นมันสุกหลาย มันแก่จัด
ขึ้นทางนี้ หมดแล้วค่ะอยู่ไกลมือ อยู่ใกล้ๆมือเบิดละ
ก็ไม่สอยเอา
ไม้แม่นก่อน ว่าขยาวอันนี้อะไรเนาะเพื่อนเดี๋ยวเรามาเบิ่งตอนนี้อ้อยเก็บใส่เข่งเด้อ
ครับ เอา สันก็ยายอ้อยว่าซ้ำนี้ก่อนว่าสันว่า จะค่อยมาเบิ่งตอนเก็บใส่เข่งเนาะครับเนาะว่ามันจะหลายปานใด แค่นี้เด้อครับเด้อ
เพื่อนๆเดี๋ยวอ้อยแม่ อันนั้นอย่างแกะ <laughs> แกะบ่หันแล้วแกะเอาแกะพุงบ่หันแล้วอยู่เนาะค่ะอันนี้หมอนที่แกะเอาแกะพุงแล้ว ยายอ้อยจะเอาไปให้แอนแม่ยายอ้อยจ้ะ นะคะ นุ่มแล้วค่ะเนื้อนุ่มแล้วค่ะเพื่อนๆเนื้อว่านแล้ว อันนี้ยายอ้อยก็อีไปอัน แม่นบักลำใหญ่ให้เพื่อนพร้อมจ้ะ ได้หลังนึงแล้วค่ะ หลังผลไม้นึงละ อันนี้อย่างอีกอยู่ค่ะบ่ได้แกะอยู่ตัวนี้ พี่อ้อยเอาไปส่งไว้แล้วก็มาเลย <laughs> ช่วงมีโควิด <laughs> นี่ค่ะ นี่ยายอ้อยมาเม่นลำไยเลยค่ะเนี่ยเพื่อนๆเดี๋ยวยายอ้อยไปเอาไม้กันนี่ ค่ะเพื่อนไม่ได้ละยายอ้อยอีเม่นเอาปักลำไยน้ำจ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ แต่ยายอ้อยค่ะนี่ ถ่ายคนเดียวเนาะค่ะเพื่อนๆเหมือนโครักโคเลนี่ นี่ค่ะลำไยเดี๋ยวยายอ้อยไปเม็ดอีกก่อนจ้ะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ ยายอ้อยเอาลำไยน้ำจ้ะ บ่อะไรดอกค่ะลำไยจ้ะเพื่อนๆ อ้อยเอามา เก็บตองนี่ละ
ครับ มาเนี่ย เบิ่งยายอ้อย สอยบัก ลำไย <coughs> บางหันเป็น อันนั้นขึ้นต้นบัก กระท้อน บัดนี้มาซอยบักลำไยมาต่อยบักลำไย ลำไยกำลังสิสุกครับ มาเอาไปกินเด้อผู้ใดอยู่ใกล้ผู้ใดมาได้
เบิ่งกล้องนี้เห็นกล้องเนี่ย
เห็น
กล้องแกอ้อยก็ได้จ้ะเพื่อน อ้อยห่างกันงานดกจ้ะเพื่อนนะบ่รู้ว่ามันสุกดีบ่
เออนั่นละงานนั่นละ โอ้ยอันนี้ดกคักนี่อันนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าให้ล้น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  โอ้งามงามงาม พวกเยยเยยเลยพุ่นน่ะ
นี่ค่ะ
พวงเบลอบลาเลย
ดกเลยจ้ะห่วงอันนี้ห่วงเดียวได้จ้ะ อึ๊บหนักค่ะ ชิมก่อนเด้อค่ะเพื่อน
ลองซิมเบิ่งดู แซ่บบ่ <laughs> ยกโป้ได้ไหมแซ่บ <laughs> เอ้กดไลค์ได้ไหม
หวานจ้ะ
กินดูเขาเบาหวานสิได้กำเริบ <laughs> มักคักอันเนี้ยหวานๆนี่ เขาห้ามตัวนี้แฮ่งมัก
ไปเพื่อนๆอันนี้แหละ <laughs> เดี๋ยวอ้อยหนัก เดี๋ยวอ้อยแม่ลำไยไป แม่ลำไยกับบักตองเนาะค่ะเนาะเอาไปให้แม่ยายอ้อยค่ะ นี่
คันบ่เอาไปมันก็โลนครับ ไปมาเลยสิ ใช้ประโยชน์หยังบ่ได้กินก็กินบ่ไหวแล้วมันหลาย
จะตกไปให้แน่
วันนี้พักไว้แค่นี้ก่อน
นั่นแหละจ้ะเพื่อนๆอย่าอ้อยแม่นเวลาแต่กระบหันหอดอกค่ะแม่นไปอีกแม่นอีกอยู่ นี่ค่ะ อ้อยให้เก็บลำไยเนาะเก็บลำไย เก็บลำไยแล้วก็เก็บมะตองค่ะ เก็บมะตองเอาไปให้แม่ยายอ้อยเอาไปให้ยาย นี่ค่ะ เอาเก็บช่องเค็งจ้ะเพื่อนๆ ซ่องเค็งผลไม้นี่แหละ นี่จ้ะ พูดลำไยอย่าอ้อยกองอยู่นะ <laughs> จ้าคราวนี้ละจ้าเพื่อนๆวันนี้อย่าอ้อยหาเพื่อนมาเก็บ มักตองกับลำไยเนาะค่ะเนาะ